วันนี้วันลอยกระทงมีน้องๆคนไหนที่ไปลอยกระทงกับคุณพ่อคุณแม่บ้างคอมเมนต์บอกพี่แป้งหน่อยนะคะหากใครนะคะที่ไม่ได้ไปลอยกระทงที่ไหนแนะนำแบบนี้เลยค่ะมาลอยกับพี่แป้งกันชวบนั่นก็คือ map แบบนี้นั่นเองคือ map ติดเกาะนะคะที่คนไทยเนี่ยเป็นคนสร้างมีน้องๆคนไหนเคยเล่นบ้างคะเอาเราไปดูกันว่าลอยกระทงใน map นี้เป็นยังไง ว้าวแล้วเราก็เข้ามาอยู่กันใน map แล้วจ้า เขาบอกเลยว่า map แบบนี้นอกจากมีลอยกระทงแล้วยังมีกิจกรรมอื่นๆให้น้องๆทำด้วยเดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปดูค่ะว่ามันมีอะไรบ้างก่อนอื่นก็ขอพาทัวร์รอบๆก่อนนะคะว่าเฮ้ยบรรยากาศมันดีอยู่เด้ออ้าวมีแม่ค้าเขานั่งขายกระทงอยู่เขาสวัสดีวันลอยกระทงนะคะเขาบอกว่าใครไม่มีคู่สามารถจับจองแม่ค้าไปลอยได้ด้วยนะและแบบนี้นะคะบอกเลยว่ามีกระทงหลายแบบและมีแต่ของสวยๆทั้งนั้นเลยนอกจากกระทงตรงนี้นะคะทุกกระทงที่มีสวยๆงามๆเนี่ยยังฟรีทั้งหมดด้วยเราสามารถกด E นะคะแล้วหยิบกระทงมาได้เลยนะคะแต่ข้างหลังคือเขาทำอะไรวะน่ะเฮ้ยแน่นอนว่าลอยกระทงเนี่ยเป็นประเพณีของไทยเราก็ต้องใส่ชุดไทยและสามารถใส่ได้ฟรีไม่ต้องเสีย Robux ด้วยเฮ้ยข้างหลังเขาทำอะไรกันโอ้เขาปล่อยโคมลอยกันทุกคนว่าแต่มันชุดอะไรเนี่ยตัวจริงปล่อยไม่ได้เราปล่อยในเกม Roblox ก็ได้เดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปดูว่ามันต้องปล่อยตรงไหนยังไงบ้างเดินมาตรงนี้ได้เลยค่ะโคมลอยฟรีโอ้ยตกใจนี่แม่ค้าหรือนางกวักวะเนี่ยและเรานะคะก็สามารถกด E นะคะเพื่อลอยโคมได้เลยนะคะเดี๋ยวไปดูกันว่าลอยยังไงบ้างและตอนที่เราจะลอยโคมนะคะเราสามารถเขียนคำอธิษฐานได้ด้วยบอกเลยว่าเหมือนจริงมากๆแป้งก็จะขอให้น้องๆนะคะรักพี่แป้งชมเยอะๆแล้วก็ลอยขึ้นไปเลยค่ะ นอกจากการลอยกระทงแล้วปล่อยโคมนะคะยังสามารถปาร์ตี้ hang out กับเพื่อนๆได้อีกด้วยแนะนำไว้ชวนเพื่อนมาเล่นกันเยอะๆและตรงนี้นะโหบอกเลยว่ามีดีเจที่เล่นเพลงพร้อมกับโคโยตี้นะคะโหเซ็กซี่มากเลยนะคะรู้สึกว่าหน้าตาโคโยตี้คนนี้คุ้นๆไหมคะทุกคนคนที่ขายโคมลอยหรือเปล่าแล้วคนนี้หมุนอะไรเป็นลูกข่างเลยเนี่ยเฮ้ยคุณบาร์เทนเดอร์เขาก็ถามว่ารับอะไรดีครับเราก็บอกไปเลยว่าขอเก๊กฮวยถ้วยใหญ่ๆแช่ไว้อยู่ในตู้เย็นนะคะไม่พลาดแน่นอนแล้วคุณพี่บาร์เทนเดอร์เขาทำการชงให้เรานะคะว่าเก๊กฮวยถ้วยใหญ่ๆมันทำยังไงวะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะเรียบร้อยนะคะเราก็ได้เก๊กฮวยถ้วยใหญ่ๆมาแล้วเราก็กระดกไปสักหนึ่งทีไอ้ข้างหลังมันทำอะไรวะนั่นน่ะโอ้โหหัวเซกันไปเลยนะคะทุกคนเมาแล้วนะโอ้เขาสนุกสนานกันเนาะโอ้โหเอาไว้ ฮึฮะฮึฮะฮึอะไรวะพี่แป้งก็เกริ่นไปแล้วนะคะว่ามีกระทงหลายแบบนะคะนอกจากตรงนี้ที่แม่ค้าขายตอนแรกแล้วนะคะน้องๆยังสามารถทำกระทงเองได้ด้วยและอันนี้น่ารักมากมันคือกระทงขนมปังเต่านั่นเองนะคะน้องๆและกระทงตรงนี้บอกเลยว่าสวยมากๆนะคะกระทงนะคะน้องๆจะต้องใช้ต้นกล้วยนะคะในการคราฟนะคะก็ดูไปว่าต้องใช้ใบตองเท่าไหร่และวิธีการที่เราจะไปเอาใบตองนะคะน้องๆมาดูตรงนี้เลยมันจะมีขวานนะคะให้เราเนี่ยไปตัดต้นกล้วยนั่นเองก็หยิบขวานมาแล้วก็เดินมาเลยแล้วก็ว่ายน้ำมาอีกโอ้ยอะไรมันจะลำบากขนาดนั้นกันที่จะมีกระทงนี้แต่บอกเลยว่าเราจะต้องได้กระทงใหญ่กระทงหงทองที่สวยที่สุดนะคะเราก็ตัดต้นกล้วยไปค่ะและตรงนี้มันก็จะมีบอกนะคะว่าน้องต้องใช้ต้นกล้วยใบตองเท่าไหร่จะได้อะไรบ้างตัดต้นกล้วยเสร็จแล้วก็ว่ายน้ำกลับมาเฮ้อเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปลอยกระทงกันเลยดีกว่า บอกเลยว่ามีกระทงทั้งกระทงฟรีและกระทงที่เราคราฟเอง แน่นอนว่าตัวพี่แป้งเองก็ต้องเป็นกระทงเบอร์ใหญ่เท่านั้นกระทงผงทองสุดอลังการนะคะ บอกเลยว่าต้องมีนะคะน้องๆเพราะเราจะได้ขิงคนอื่นได้ว่ากระทงเราใหญ่กว่าชาวบ้านเขานั่นเอง เอาละหนึ่งสองสามอ่ะโรยโรยกระทงอ่ะโรยโรยกระทงโรยกระทงกันแล้วก็จะเอาแกะออกมารำวงเขาบอกว่าการลอยกระทงนะ ให้เราภาวนาให้สิ่งไม่ดีลอยไปกับกระทงนั่นคือ FC พี่แป้งลอยไปกับกระทงแล้วพี่แป้งก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันหมายความว่ายังไงน้องก็สิ่งไม่ดีหรือเปล่าฮะลอยกระทงก็เสร็จแล้วนะคะ เราจะไปปล่อยโคมลอยกันบอกเลยว่าสวยอลังการมากๆนะคะน้องๆเริ่มจุดไฟกันแล้วเดี๋ยวเราปล่อยโคมกันดีกว่า เราก็จะอธิษฐานเขียนคำอวยพรนะคะว่าขอ FC ของพี่แป้งมีความสุขกันทุกคนเลยค่ะ และลอยกระทงปีนี้นะคะ ปี 2566 พี่แป้งขอให้น้องๆทุกคนมีความสุขกันมากๆ ขอให้สิ่งดีๆลอยไปกับกระทงให้หมดเลย